สวัสดีครับวันนี้
ตีอยู่320
รีวิวตัวหลอดไฟไล่ยุงนะครับ ขนาด 200 วัตต์นะครับ เพิ่งสั่งมาใหม่ๆนะครับกล่อง จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตามสเปค นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่าจะมีอะไรมั่งนะครับ ข้างในก็จะมี รีโมท นี่ก็หลอดไฟ เป็นหลอดไล่ยุงนะครับ หลอดไฟ ตัวนี้แถมอะแดปเตอร์มานะครับ อะแดปเตอร์ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ สีดำนะครับทำให้เหมือนคล้ายๆแผงโมโนนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น พลาสติกแข็งๆนะครับ สายไฟก็แถมมาให้ 5 เมตร กับหัว USB นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไปต่อกับตรงนี้ นะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีขาตั้ง แผงมานะครับ กับ น็อตและก็ฐานรีโมทนะครับ ในกล่องก็มีแค่นี้กับยาง2เส้นนะครับ แถมมาทำไมไม่รู้นะครับ อะไรนี่ก็คือ อุปกรณ์ทั้งหมดของหลอดไฟไล่ยุงนะครับ ที่เพิ่งสั่งมานะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบดูนะครับ ประกอบสายรีโมทแล้วก็เปิดไฟให้ดูนะครับ ใส่ฐานรีโมทเรียบร้อย เปิดดูนะครับคำว่า on นะครับมาเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นไฟสว่างสุดนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด2 step นะครับ step แรกก็คือสว่างสุด step 2ก็คือ สว่างลงมานะครับ สว่างลงมา สว่างสุด อยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ส่วน step ที่2นะครับลดลงมาก็จะอยู่ได้ที่ 6-8 ชั่วโมงนะครับผม นี่นะครับสายชาร์จ ต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าตรงนี้ ตอนนี้จะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้เสียบเข้าตรงนี้ก็ เขามีแสงเข้านะครับ เขาก็เลยชาร์จนะครับ ไฟก็เลยปิด ถ้าเป็นโหมดกลางคืนไม่มีแสง ก็ เขาก็จะสว่างอัตโนมัตินะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แผงก็สวยงามนะครับ มีขาตั้งยึดมานะครับ ข้างหลัง ไม่มีวัตต์บอกมานะครับ ตัวนี้น่าจะแผงขนาด 6 วัตต์นะครับ 6 วัตต์ นะครับ งานก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับราคานี้นะครับ300 บาทนะครับ